สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่เราตัดผักสลัดออกไปนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาดึงรากแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปในดินนิดนึงนะคะ แล้วก็ปลูกผักชีนะคะ ที่เราเพาะไว้ในถาดหลุมนี้ค่ะ ก็จะปลูกในกระถางเก่าของผักสลัดนะคะ อันนี้ก็จะมีผักสลัดเหลือไว้ต้นหนึ่งเพราะยังต้นเล็กนะคะ แล้วเราก็จะถอนดึงรากของผักสลัดที่เราตัดออกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปนิดนึงเนาะ เพิ่มสารอาหารให้เขานิดนึงค่ะ ค่ะ ขั้นตอนเตรียมดินก็เสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักชีกันค่ะ ผักชีนี้นะคะ ก็เพาะในถาดหลุมใช้พิทมอสเพาะนะคะ ต้นกล้าจะได้สวยเนาะ แล้วก็หยอดเมล็ด 5-6 เมล็ดก็พอนะคะ จะได้ไม่แน่นจนเกินไปเนาะ เพราะว่าเมล็ดหนึ่งเขาก็มีสองซีกเนาะ เวลาเขางอกเขาก็งอกออกมาสองต้นนะคะ ก็เลยใส่แค่ 5-6 เมล็ดก็พอค่ะ เวลาเขาโตมาเป็นพุ่มก็จะไม่ได้เป็นกระจุกที่ใหญ่มากจนเกินไปค่ะ อันนี้เราก็ปลูกกระถางละ 6-7 ต้นนะคะ ค่ะ ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้นผักชีนะคะ ที่เพาะไว้ในถาดหลุมเนาะ ก็ย้ายลงปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีพื้นที่ปลูกลงดินเนาะ ก็เหลือต้นกล้าในถาดเพียงเล็กน้อยค่ะ ผักชีนะคะ อันนี้ก็ลงไปได้ 7 วันแล้วนะคะ นี่เขาฟื้นตัวแล้วค่ะ แล้วก็มีผักสลัดที่เหลืออยู่ต้นนึงนะคะ ก็ได้ถอนออกแล้วก็นำผักชีนะคะมาลงแล้วค่ะ ต้นกล้าผักชีนะคะ ที่เหลือในถาดเพาะก็นำมาลงกระถางต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็นำมาลงกระถางยาวนี้ด้วยนะคะ 4 กระถางค่ะ ค่ะ ก็ปลูกลงไปได้ 10 กว่าวันนะคะ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รดสังเคราะห์แสงกับน้ำหมักไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะใส่เป็นขี้ไก่แกลบกับขี้วัวนะคะ ที่เราผสมกันนี่ค่ะ ก็จะใส่บำรุงสลับกันทุกอาทิตย์นะคะ กับน้ำหมักเนาะ ค่ะท่านผู้ชมผักชีของเราก็เริ่มต้นเขียวสวยขึ้นนะคะ ก็ด้วยปุ๋ยต่างๆที่เรามีนะคะ แบบเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็น้ำหมักต่างๆนะคะ หรือว่าสังเคราะห์แสงเนาะที่เราใส่ผสมกันนะคะ รวมกันสลับกันทุกอาทิตย์เนาะ ก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ก็ปลูกติดสวนไว้นะคะ เพราะว่าต้นหอมผักชีนี่ก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะไว้ใส่ทำอาหารนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ส่วนมากก็จะปลูกไว้ขยายพันธุ์ต่อเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำอาหารด้วยแบ่งปันด้วยนะคะ ผักสวนครัวค่ะ สรุปผักชีของเรานะคะ ก็ปลูกแค่นี้ก็กินไม่หมดนะคะ นี่ปล่อยแก่นะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ก็จะเก็บไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อไปนะคะ ลืมค่ะ ลืมถอนรากเข้าไปแช่ฟรีซไว้ ใส่ทำน้ำซุป ใส่ต้มยำอะไรต่างๆนะคะ ลืมเลยค่ะเนี่ย ก็เลยออกดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไว้เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะ